กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ Warcraft สามก๊กนะชื่อภาษาไทยนะก็เป็นเกมสามก๊กนะเล่นแจกโค้ดนะมีภาษาไทยผสมมาด้วยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโซโลคาบา พับจี Free Fire อาร์ วี ชั่นทุกวันของใครจะเล่น Genshin Impact นะฝากไว้ด้วยสำหรับ Crystal of Atlan นะฮะรับเติมทุกแพ็คแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางได้หมดเลยนะยิ่งเติมยิ่งถูกแพ็คตามนี้เลยนะถ้าไปที่เพจแอดมินจะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund ต้อง Over Top Up นะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ มา มีภาษาไทยของค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game นะฮะ ปนกับ จีนนะฮะภาษาจีน แจกเยอะนะครับมีแจกคูปองด้วยนะครับ ใครเล่นค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game บ่อยๆก็ จะรู้แล้วมีแจกคูปองมีแจกโค้ด ประมาณนั้น ไปเยี่ยง นี่ได้ตัวอะไรมาไม่รู้นะครับใช้ไปก่อน ก็ถือว่าภาพสวยเลยนะ อ่าเอาเรื่องอยู่นะผม ใครเบื่อเกมอะไรต่างๆก็ มาลองเล่นเกมนี้ดูของค่ายเกมไม่ผิดหวังแน่นอนแจกเยอะมากๆเนี่ย มีแจกคูปองด้วยนะโค้ดด้วยนะ ใส่ยังไงเดี๋ยวทำตามคลิปเลยนะครับผม ดูคลิปก็จะใส่เป็นนะไม่ดูก็ใส่ไม่เป็นนะก็เข้ามาแล้วไม่ต้องตั้งอะไรเลยครับ เป็นเป็นภาษาไทย ผสมกับจีนอยู่แล้ว ถ้าจะตั้งก็กดตรงนี้ดึงออกมานะครับ อันนี้คูปองอยู่นี่นะ กดสี่เหลี่ยมนะครับผมเปลี่ยนภาษา การแปลเลือกแพท แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับแค่นั้นเองนะเกมก็จะรีเซ็ตนะฮะประมาณนั้นแต่ว่าเข้ามามันก็จะเป็นภาษาไทย มาให้อยู่แล้วนะฮะ นี่แจกตัวดีมาให้แล้ว ไม่รู้ใครนะ เป็นแนวการ์ตูนมองออกยากนะแต่เท่มากนะ ตัวใหม่ตัวใหม่ ไปเยี่ยงอันติ ตัวใหม่ครับผมไปเยี่ยงเนี่ยเรียบร้อย อย่างกับนาคอส เนครอสหรือเปล่า อาร์ วี อ่ะ สวย อ่ากดสี่ดาวนะผมรับไป ยืนยัน ไอเทมนะฮะ นี่ได้ตัวใหม่มาโคตรเท่นะไม่รู้ใคร <laughs> ดีมันยังแปล skill ให้นะ ดีไม่เป็นภาษาจีนนะ อย่างนี้มาเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะดู โอ้โห ตัวแจกหรือว่าตัวมาช่วยนะครับเนี่ย วีน่าเล่นมากเลยไอ้เกมนี้ เนี่ยมาใหม่เลยครับสดสดร้อนๆไม่ต้องกดค้นหาอยู่หน้าค่ายหน้า Exhibit Game หน้าแอปเลยนะ บะเจ้าเนี่ย ใครหาไม่เจอก็พิมพ์ชื่อก็ได้ครับ ชื่อภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ world ภาษาไทยก็ war war สามก๊กนะฮะ ใช่นะก็เป็น World Three Kingdom นะ ประมาณนั้นตาม เดี๋ยวลิงก์แอปทิ้งไว้ข้างใต้นะใครหาไม่เจอก็พิมพ์เอานะผม นี่โอ้โหจะลงยังไงหมดวันนี้ แจกเยอะสักขนาดนี้นะผม นี่ครับระบบก็เป็นภาษาไทยอยู่นะ อ่านง่ายนะ เดี๋ยวรอใส่คูปองไปพร้อมกันดีกว่าได้อะไรบ้างนะ ลงได้โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวแล้วก็ตัวหลักถ้าไม่ตายเป็นหกนะ แต่ผมเชื่อว่าบางตัวก็คงอาจจะแปล skill ไม่ครบอะ แทงเดินไปก่อนเลยครับผมไปเยี่ยง เฮ้ยเพนด้าเป็นจอมเวทครับทุกคน นี่โอ้โหแพนด้าแม่งโหดว่ะ นี่แค่ดาวตัวละครธรรมดานะยังเอาเรื่องนะ ถ้าเราได้ตัวละคร แจ่มๆนี่จะเหลืออะไรนะ สวยงาม ไปต่อนะฮะ มันยังสอนอยู่นะครับผม ไม่รู้มีระบบอะไรบ้างต้องหาเวลาเปิดระบบดูนะฮะ ใครชอบสามก๊กไม่ควรพลาดเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เอ็กซ์ เอ็น เกมเนี่ยแวะเข้าไปดูแอปบ่อยๆเนี่ยดีนะ มันจะมาเรื่อยๆเลย อยู่หน้าแอปเลยนะ หาไม่เจอก็พิมพ์ชื่อเอานะ มาทิ้งลิงก์เกมก็หายากอยู่ มานะฮะ บอสเนี่ยผม เฮ้ยแปลภาษาไทยให้หมดเลยว่ะ กดแชร์ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ อ่านได้อย่างเดียว ไอ้เหี้ยง มันทัดมันจัดเลยนะผม ใช้เกรดข้างล่างนะเนี่ยพอเกรดเต็มก็ใช้ถ้าไม่ตายได้ จะมีเม็ดเกรดอยู่นะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ฟ้าฟ้านะฮะ คุยเอาเรื่องนะครับ เอาแล้วเราจบแล้วด่านปกติ อะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนจะเป็น artifact อะไรสักอย่างเนี่ย อ่าอันนี้เป็น quest นะครับผม quest ไปสองขีดสองของขวัญ นี่ไงใส่ตรงนี้เหรอ อ๋อไปกดโดนนะฮะเดี๋ยวเลื่อนนี้ลงก่อน เฮ้ยทำไมภาษาเป็นอย่างเงี้ย เติมได้นะ X เว่น Game แจกตัวนี้มาด้วยนะ แจกเป็นเศษนะครับผม นี่รับให้หมดเลยนะ อันไหนไม่มีภาษาไทยก็ เขี่ยๆดูนะผม เดี๋ยวไปดูว่ามันแปล skill ดีไหมนะครับผม แต่ว่าหาที่ใส่ โค้ดก่อน โอ้คอยช่วยหน่อยนี่ครับเห็นเลยรหัสเปิดใช้ อ่าใส่โค้ดทำตามผมเลยนะ กดตรงนี้ออกมานะฮะ ของขวัญ คูปองอย่าลืมนะ จะใช้ก็ใช้ลดเยอะมากเนี่ยโอ้ย เป็นค่าเงินบาทไทยเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ผมลองใช้ดูนะ เอาไหนบอกอัตโนมัติวะ ไม่เป็นไรฮะ คลิกรับ ของขวัญตรงนี้ขั้นตอนถัดไป เริ่มใช้ Copy มาให้หมดนะฮะเนี่ย คัดลอกเปิดนะฮะใส่ไป ผมไม่ได้วางโค้ดไว้ให้ ใต้คลิปนะมันเยอะเยอะเกิน ใส่ตามที่ผมทำจะง่ายและทุกท่านจะจะชินนะฮะ จะได้ทำเป็นนะฮะ แจกเพียบเลยว่ะ เนี่ยใส่ตามคลิปเลยนะโอ้โห ได้เศษตัวมาด้วยนะ เงิน โอ้โหโค้ดแม่งโคตรง่ายอ่ะ โอ้โหแจกตัวนี้มานะฮะ หกหก แปดแปด นี่แค่คัดลอกง่ายๆแค่นี้เองนะ จะได้ใส่เป็นทุกเกมของ เอ็กซ์ เซเว่น เกมนะ เจ็ดเจ็ด ห้าห้า ใส่รัวๆเลยครับผม <laughs> หมดแล้วนะฮะประมาณนี้ทำตามคลิปนี้เลยครับท่านจะได้ ครบทุกอันเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่แปลภาษาไทยค่อนข้างจะ นี่ฮะตัวนี้ ตัวแจกโอ้ดีเลยแปลภาษาไทยให้ เครื่องดนตรีแต่ละเสียงหนึ่งวางเครื่องดนตรีแต่ศัตรูทั้งหมด บางทีก็แปลไม่เสร็จเหมือนกันนะครับเนี่ย คร่าวๆได้อยู่นะ แพนด้านะ ดาลูกพ่อ เฮ้ยตะกี้ skill ดูตรงไหนวะ คุณสมบัตินะ ทักษะยังไม่ปลด ตัวไหนว่าที่มันจะแจกแวบๆนะ อันนี้ทำดาวได้นะเนี่ย ไม่ได้ฮะ ยังไม่ปลดอีกเยอะเลยครับ เปิดกระชาต้องหาที่เปิดกระชาก่อนนะ นี่ไง มีกระชาเป็นเงินเป็นคูปองเป็นเพชร แล้วก็ limited อยู่ตรงนี้มั้ง โอ้โหตกใจนึกว่าได้กวนอูนะ เจ้านายใหญ่ประเทศเว้ย ใครวะ คาถาดาบสร้างกับ เหมือนงงลดความเสียหาย ไม่น่าจะเก่งนะ นี่ของแท้ อันนี้น่าจะเก่ง เฮ้ยออกทุกรอบเลยว่ะ ออกทุกรอบเลยนะครับผม นี่ครับ ผมว่าเพชรยังมากดเล่นดีกว่า ถ้าได้ตัวแล้วก็ลุยยับยับเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวลองของใหม่ก่อน อันนี้ออกไป ออกไป ไม่เอานะฮะ มันเลื่อนได้ไหมเลื่อนไม่ได้เหรอเนี่ย มันยืนหน้าของมันเองนะครับผม นี่ลุงสี่ดาวสี่ดาวสี่ดาว ลองเทสก่อนนะผม งานดีค่าย เอ็กซ์ เซเว่น เกมมาแล้วนะภาพสวยจัด โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ไอ speed ของค่าย X ไอแอป เอ็กซ์ เซเว่น เกมมันทำงานอยู่นะ ไม่ทันได้มองนะตายอย่างไวอะ ไม่ทันได้ดู skill อะ เหวอเลย นี่ auto นะ skill auto เนี่ยมันให้ปิดได้นะครับ ปิดเลย ถ้าใครรีบก็คูณสี่คูณห้าเอาเร็ว เมื่อกี้ผมปิด ถูกหรือเปล่าวะ นี่ฮะให้อัพแล้ว อ๋ออัพขอบนะโชคชะตา น่าเล่นอยู่นะ เล่นง่ายด้วยภาพสวยนะฮะ ไม่ควรพลาด นี่มันจะใช้ แบลๆของเราเนี่ยเปี้ยง ช้าๆอย่างเงี้ยครับผม <laughs> โอ้โห กำลังจะใช้โดนติดใบนะฮะ ประมาณนี้แหละนะฮะภาพสวยมากนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม